คุยกันวันเสาร์ช่วง saturdaytalk
Spending all my time, ah. Na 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 na, oh, ah.
ช่วง Saturday Talk วันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับลูกหลานชาวนาค่ะ มีดีกรีเป็นถึงนิสิตปริญญาโทจากจุฬานะคะ ไปรุ่งเรืองทำงานที่เมืองนอกเลย แต่เลือกทิ้งทุกอย่างค่ะ วันนี้กลับมาเป็นชาวนานะคะแหมน่าภูมิใจที่สุดค่ะ เรานั่งอยู่กับคุณการไตรทองและคุณนิสารัตน์นาครัตน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณการกับคุณฝนวันนี้กลับมาเป็นชาวนาเหมือนเดิม ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะคุณการ
ต้องเริ่มว่าจริงๆเราจบที่ปริญญาโทที่จุฬา
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีโอกาสย้ายไปทำงานที่สิงคโปร์ด้วยกันทั้งคู่
อืม
นะครับแล้วก็มีวันหนึ่ง งานก็ ก็เจริญก้าวหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ
ค่ะ
มีวันหนึ่งก็มีคำถามในใจขึ้นมาว่า เงินเท่ากับความสุขหรือเปล่า
ทำไมวันนั้นถึงฉุกคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้
ไม่ทราบครับอยู่ๆมันก็แวบขึ้นมาว่าเอ๊ะเงินเท่ากับความสุขหรือเปล่าแล้วเราก็ได้คำตอบว่าเงินมันไม่เท่ากับความสุขอะ
อืม ค่ะ
แล้วเราอยากจะมีอะไรเรา
ทั้งสองท่านคิดเหมือนกันหรือเปล่า
คิดเหมือนกัน
อืม
คือจริงๆแล้วจุดมุ่งหมายเราก็เหมือนกับคนทำงานออฟฟิศทุกคนอะนะคะที่ว่าวันหนึ่งก็ขึ้นเติบโตในองค์กรได้มีโอกาสทำงานในต่างประเทศแล้วเราก็ไปถึงจุดนั้นแล้วไง
ค่ะ อืม อืม อืม
อืม
พอเราก็มาคิดว่าแล้ว เราจะไปยังไงต่อ
ค่ะ
ก็เลยต้องมองว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร
อืม
มันคือความสุขใช่ไหม
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าตอนที่เราไปอยู่เมืองนอกเนี่ย ด้วยที่ว่าสิงคโปร์อะนะคะกิจกรรมอาจจะมีจำกัดอะเขาเกาะเล็กแล้วก็
ค่ะ อืม
กลับบ้านกันเดือนละ2ครั้งเป็นอย่างต่ำเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วความสุขของเราคือการได้อยู่กับครอบครัวหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ก็เลยคุยกันแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ตัดสินใจที่ย้ายกลับมาค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็ทีนี้พอจะกลับมาเราก็ต้องหา
อา
กิจกรรมทำสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ย้ายกลับมาทำงานอยู่อีกสักระยะหนึ่ง
ค่ะ นั่นน่ะสิ อืม
นะครับฝนก็ช่วงนั้นก็เตรียมตัวที่จะเริ่มศึกษาการทำนาอะไรต่างๆซื้อที่ลองทำนากันเริ่มแล้ว
อืม เดี๋ยวนะคะตอนกลับมาก็ยังคิดไม่ออกว่าจะกลับมาเป็นชาวนาเรียกได้ว่าอย่างนั้น
อ่า
หรือว่ามีในใจแล้วว่าเดี๋ยวเราต้องกลับมานี้
ในใจแล้วว่า
คือเราคิดว่าเราต้องทำธุรกิจอย่างหนึ่งตอนแรกนะก็คือมองว่าอาจจะเป็นร้านกาแฟ
ทำไมถึงเลือก อืม ค่ะ
อาจจะทำผักไฮโดรโปนิก
อืม
แล้วสุดท้าย ร้านกาแฟเนี่ย แล้วใครจะเฝ้า
อืม
ทำผักอายุมันสั้น
ค่ะ
ด้วยไลฟ์สไตล์ของเราสองคนคือเราชอบเที่ยว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องพยายามมองหางานเกษตรกรรม
ค่ะ
ที่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เรา
อา
ซึ่งการทำนาเนี่ยก็เริ่มศึกษาดู มันจะใช้เวลาแค่4เดือนแล้วยุ่งเนี่ยในช่วงเดือนแรก
อืม
ใช่ไหมคะระหว่างนั้นเนี่ยก็คือเราก็ดูแลเขาอาทิตย์ละครั้งอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มาเกี่ยว
อืม อืม
แค่นั้นเอง
แสดงว่าตอนนั้นเนี่ยคืออยู่ในชีวิตที่เป็นสังคมเมือง
ใช่ครับ
ใช่
ที่เราวันนี้เปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนกลับมาสู่วิถีชีวิตธรรมชาติเป็นเกษตรกรนะคะพอกลับมาปุ๊บคุณฝนก็เริ่มที่จะบอกเอาละฉันตัดสินใจละว่าจะเป็นชาวนา
ใช่
ค่ะ
แม้แต่คนปลูกข้าวในประเทศไทยก็เยอะแยะใช่ไหมคะเราเลือก
ครับผม
ข้าวอย่างไรทำสินค้าอย่างไรที่ทำให้แตกต่างจากที่เขามีอยู่ในท้องตลาด
อันแรกหนึ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือเราต้องทำข้าวที่ดีออกมาก่อน
อืม
นะครับความตั้งใจแรกคือเราอยากจะทำนาปลูกข้าวเพื่อทานกันเอง
ค่ะ
นะครับผลิตข้าวออกมา ทำข้าวดีๆปลอดสารพิษออกมาอย่างน้อย
อืม
ที่บ้านทานข้าวทุกวัน
ค่ะ
มีให้ที่บ้านทาน 3มื้อด้วยแล้วก็
สามมื้อด้วยนะเอออืม
เหลือก็เผื่อแผ่เพื่อนๆเพื่อนฝูงได้
ค่ะ
นะครับเราคิดตอนแรกคิดแค่นั้นนาที่ซื้อแปลงแรกก็แค่ประมาณ12ไร่
ค่ะ
พอที่จะทำนาแล้วก็อย่างดีเหลือก็ขายนิดหน่อยคิดแค่นั้นแต่พอเรามีโอกาสได้ไปเรียนโรงเรียนชาวนา
อืม
นะครับอาจารย์ท่านที่สอนอาจารย์สุวัสดิ์ สัพพยาภาท่านก็บอกว่า
ค่ะ
แล้วถ้าเรามีโอกาสช่วยคนอื่นอ่ะ ทำไมเราไม่ทำ
ให้ได้ทานข้าวดีๆแบบนี้
เยอะขึ้นให้ชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรามีสุขภาพมีร่างกายที่ดีขึ้น
อืมค่ะ
ทำไมเราไม่ทำก็เลยเป็นที่มาว่า
อืมแม้ตอนนั้น
ก็อาจารย์พูดก็ถูกนะ
ค่ะ
ว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะช่วยคนเราไม่ช่วยก็น่าเสียดาย
อืม
ก็เลยเริ่มขยายสเกลจากการเป็นชาวนา
ค่ะ
มีเครื่องสีข้าวเล็กๆครับสีข้าวได้
อืม
อาทิตย์ละ30โลพอละ
ค่ะ
ก็เริ่มขยายสเกลออกมาว่าให้มีเครื่องสีใหญ่ขึ้น
อืม
หาเครือข่ายชาวนาค่อยๆสร้างเครือข่ายชาวนาเพื่อผลิตข้าวให้กับเราเพื่อที่จะได้มีโอกาสกระจายข้าว
อืม อืม ค่ะ
ให้คนอื่นได้มากขึ้น
อืมนั่นคือจุดเริ่มต้นของข้าวหอมคุณยาย
นะครับ ใช่เลย
ซึ่งเป็นข้าวที่
ใช่
ข้าวหอมปลอดสารพิษ
ครับผม
ผลิตจากความสุข ใช่ไหมคะอย่างที่บอกเพื่อความสุขของคุณแหมสโลแกนน่ารักทีเดียวนะคะข้าวหอมคุณยายทำไมต้องคุณยาย
ครับผม
คุณยายนี้เป็นรูปคุณยายฝนเอง
อ๋อค่ะ
แล้วก็คือเนื่องจากตอนที่คุณยายมีชีวิตเนี่ยค่ะเราก็คลุกคลีกับคุณยาย
อืม
พาท่านไปเที่ยวไปห้างไปอะไรคุณยายเป็นชาวนาท่านก็จะเล่าชีวิตการทำนา
ค่ะ อืม
แบบมีความสุขนะ
อืม
จนกระทั่งวันที่เราตัดสินใจจะทำธุรกิจของเราตัดสินใจจะทำนาทำข้าวพี่การก็บอกว่าผมนึกได้อย่างเดียว
อืม
คือต้องเป็นข้าวหอมคุณยายชื่อนี้เท่านั้นคือเราขอบคุณคุณยายขอบคุณบรรพบุรุษของเรา
อ๋อ นะคะ ค่ะอืม
ที่ว่าคือท่านเป็นชาวนาตั้งแต่ต้นทุกวันนี้เรามีชีวิตความเป็นอยู่มีที่มีทาง
อืม
อาศัยได้ก็คือทำนาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อานะคะจึง
นั่นเป็นเหตุผลที่เราเชื่ออย่างหนึ่งว่า
อืม
ชาวนาไม่จนนะครับ
อา
อาชีพทำนาเนี่ยไม่จน
หมายถึงมันจะค้านกับความรู้สึกของ
ของคนหลายๆคน
หลายๆคน
คนหลายๆคนในสังคม
นะครับแต
ใช่
ตอนนี้อืม
่สิ่งที่บรรพบุรุษเราส่งผ่านมาให้เราเนี่ย
ค่ะ
ก็มาจากการเป็นชาวนาทั้งนั้น
อืม
นะครับ
อืมนะคะอะทีนี้ข้าวหอมคุณยายแหมคุณยายท่าทางใจดีเนาะดูจากรูปแล้วนะคะแหมมีถือข้าวให้ด้วยน่าทานทีเดียวอะ
ใจดีมากครับ ได้
ข้าวหอมคุณยายข้าวหอมปลอดสารพิษคำว่าปลอดสารพิษมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่
ปลูก
ปลูก
ใช่
กระบวนการผลิตตรงนี้เราทำให้ปลอดสารพิษได้ยังไง
ใช่ครับ เราเน้นมากว่าคนที่จะมาทำนากับเราเนี่ยต้อง
ค่ะ
หยุดการใช้ ยาฆ่าหญ้า
อืม
ยาฆ่าแมลง
คือสารเคมี
สารพิษทุกอย่าง
ทุกอย่างต้องหยุด
นะครับ ต้องหยุดใช้โดยสิ้นเชิงเพราะว่านั่นคือเพราะว่าข้าวทุกถุงเนี่ยผมก็ทานข้าว
ค่ะ อืม
ถุงเดียวกับที่ผมกระจายไปให้ลูกค้าทุกคน
ค่ะ
นะครับเราไม่ได้เลือกว่าข้าวนี้ข้าวที่เราเก็บไว้ทานข้าวนี้คือข้าวที่ขาย
อืม
ข้าวหมดก็ไปหยิบจากในสต็อกมากินทันที
อืม
นะครับดังนั้นเราต้องมั่นใจว่าข้าวที่เราจะกินเองอ่ะ ปลอดสารพิษจริงๆด้วยนะครับสุขภาพเราก็สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เลยจะต้องเริ่มตั้งแต่กระบวนการที่ดูแลการผลิตตั้งแต่ตรงนั้น
อืม
ดังนั้นเราสามารถที่จะสร้างเครือข่ายเราได้เฉพาะชาวนาที่อยู่รอบๆเรา
อืม
เพราะว่าเราไปดูได้นะครับเราติดตามเฝ้าดูได้
คือต้องเป็น ต้องเป็นฟาร์มที่เราต้อง contact ว่าต้องมีกระบวนการแบบนี้คือไม่ใช้สารเคมีไม่มีสารพิษ
ใช่ ใช่
ตอนแรกในการคุยกับชาวนานี่เขาเข้าใจไหม
โหยากมากครับเพราะว่า
อืม
เรื่องไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยก็พิสูจน์กันให้เห็นก็เชื่อนะครับแต่พอบอกว่าจะไม่ให้ใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ยเป็นอะไรที่ชาวนาทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ปฏิเสธได้ยากมาก
อืม
นะครับ จนช่วงที่เมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปหาซื้อเครื่องพรวนหญ้า
อืม
มาได้
ค่ะ
ใช้วิธีกลพรวนหญ้าฝังไว้ในดินเลยเนี่ยนะครับทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราน่าจะมีคำตอบให้กับชาวนาในกลุ่มแล้ว
อา
ว่าเขาสามารถควบคุมหญ้าได้
ควบคุมได้อา
ทดลองไปเราทดลองไปกับชาวนารายหนึ่งก็เห็นผลนะครับว่าการพรวนดินช่วยจริงๆ
ค่ะ อืม
แล้วก็ลดหญ้าได้จริงๆนะครับทำให้เรามั่นใจว่าคนที่จะมาช่วยเราทำนาเนี่ยเราเริ่มมีคำตอบให้กับเขาแล้ว
อืม อืม
นะครับแล้วก็สเกลที่เขาทำให้เราเนี่ย10 20 30ไร่เนี่ยการที่ใช้แรงงานคนไปถอนมันทำไม่ได้
ค่ะ อืม
ต้องใช้เครื่องมือ
เครื่องมือ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องมือช่วยเขาละ
อืม
เราก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นทางออกหนึ่งให้กับชาวนาในประเทศไทยที่จะลดการใช้สารเคมีสารพิษ
โอเค อืมนะคะตรงนั้น
ในการทำนาลงได้อย่างจำนวนค่อนข้างมาก
โอ้โฮ นี่แค่เริ่มปลูกนะนี่แค่เริ่มปลูกกระบวนการต่อมานี่ทางข้าวหอมคุณยายมีเรื่องของกระบวนการผลิตเองเลยมี
ใช่ครับ
ใช่
โรงสีเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
อืม
ก็ ปลูกเป็นขั้นตอนหนึ่งการเก็บรักษาก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง
อีกขั้นตอนหนึ่งอืม
เราก็ไปดูงานหลายๆที่นะครับโชคดีที่เราเข้าไปเยี่ยมโรงสีที่สวนจิต
ค่ะ
แล้วเราก็ศึกษาเนี่ยเราก็พบว่าในหลวงของเราเนี่ยนะครับท่านแนะนำการเก็บรักษาคุณภาพข้าว
อืม
ด้วยการใช้ความเย็นในการควบคุมมอด
อ๋อ
ท่านแนะนำมาประมาณ 30-40 ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับ แต่สิ่งที่เราไปพบก็คือเครื่องทำความเย็นที่ได้มาตรฐานเนี่ยเครื่องนึงแพงมาก
อืม
เราก็ต้องประยุกต์การเก็บรักษาเราก็ต้องสร้างโรงเรือนที่จะติดแอร์ให้ข้าวเปลือกอยู่
อ๋อ
อุณหภูมิประมาณ 16 องศา 16-18 องศา
ค่ะโอ้ต้องเย็นเหมือนกันนะ
เย็นครับเพราะว่ามอดจะหยุดการเจริญเติบโตที่อุณหภูมิต่ำกว่า
เออ
18 องศา
อื
ดังนั้นข้าวเราไม่จำเป็นต้องมาลมยาฆ่ามอด
ม ค่ะ
ก่อนที่จะสี แม้กระทั่งสีเสร็จนะครับ การแพ็คในสุญญากาศเนี่ย
ค่ะ
ก็จะช่วยป้องกันมอดในระดับหนึ่ง
อ๋อโอ้
นะครับ
แหม แต่ก็ต้องอยู่เย็นๆหน่อยต้องเปิดให้มันเย็นนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ก็เราลืมคิดไปอย่างหนึ่งว่าในอดีตนะครับ
อืม
เราเก็บน้ำแข็งด้วยแกลบ เอาแกลบหมกน้ำแข็ง
อาใช่อืม
น้ำแข็งไม่ละลาย
ไม่ละลาย
ดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ให้ความเย็นจนมันซึมเข้าไปในแกลบ ไปถึงเนื้อเมล็ดข้าว
อืม
เราก็สามารถเปิดปิดเครื่องได้ละประหยัดไฟได้เยอะมาก
ค่ะ เออ ข้าวหอมคุณยายมีกี่ขนาดมียังไงบ้างคะคุณฝน
เราทำ3ขนาดนะคะไซส์แรกจะเป็น2กิโลสำหรับคนที่คือทานอยู่แล้วทานเป็นประจำแล้วก็1กิโลเนี่ยจะเน้นฝาก
ค่ะ อืม
เอาไปฝากทานแล้วดีลองให้ทานก็คือฝากกันแล้วก็มีไซส์ครึ่งกิโลอันนี้แนะนำคืออยากจะรณรงค์ให้เราทำสังฆทานด้วยข้าวกล้อง
อืม ค่ะ อ๋อ
ถวายพระค่ะ
ค่ะ
ด้วยข้าวกล้องดีกว่าใช่
ก็ได้ นะเลยมีขนาดออกมาหลากหลายแบบนี้นะคะการทานข้าวที่ปลอดสารพิษแบบเนี้ยมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพเรายังไง
ใช่ก็เลยเป็นไซส์เล็ก ใช่
โอ้โหเยอะมากครับเริ่มที่ตั้งแต่ข้าวเราเป็นข้าวกล้องนะครับ
อืม ค่ะ
ยังมีไฟเบอร์นะครับ
ค่ะ
dietary fiber ไม่ขัดขาวใดทั้งสิ้นแค่เอาแกลบออกอย่างเดียวนะครับ
คือเราไม่ขัด อาไม่ขัดขาวค่ะ อืม
ยังมีน้ำมันรำ
ค่ะ
นะครับที่บำรุงผิวนะครับ อยู่ 100%
อ๋อ ค่ะ
วิตามินต่างๆ วิตามิน B1 B2 B3 อะไรต่างๆ ที่มีที่เราเคยที่เราเรียนเป็นเด็กๆว่าป้องกันเหน็บชา ป้องกันเลือดออกตามไรฟันอะไรพวกนี้
ครบหมด
ยังมีครบอยู่สมบูรณ์นะครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นไปอย่างหนึ่งก็คือ ด้วยการที่เราควบคุมการผลิตได้ เราสามารถระบุวันที่เกี่ยว วันที่สีแล้วก็วันที่บรรจุเนี่ย ทำให้เราสามารถควบคุมคุณภาพการงอกของข้าวได้
อ๋อ
ถ้าลูกค้าสนใจสามารถเอาข้าวกล้องเราเนี่ย
ค่ะ
ไปเพาะให้เป็นข้าวกล้องงอกได้เลย
ได้ด้วยอ๋อ
ใช่ครับ เพื่อเพิ่มสารกาบานะครับ สารบำรุงสมองเพิ่มเติมต่อยอดไปได้อีก
ค่ะ อืม อืม
นะครับ เราเลือกที่จะไม่ทำข้าวกล้องงอกขาย เพราะว่ากระบวนการผลิตข้าวกล้องงอกค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็
ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายเยอะ
อืม
นะครับทำให้ราคาข้าวจะแพงแต่เราเลือกที่จะผลิตข้าวกล้องดีๆ
อืม
ที่ยังคงสภาพการงอกอยู่
ค่ะ
แต่ก็ให้ลูกค้าไปเลือกว่าเขาอยากจะทานเป็นข้าวกล้องธรรมดา หรือว่าเป็นข้าวกล้องงอกทำเองง่ายๆนะครับ
หรือจะเป็นข้าวกล้องงอกอา โอ้ไม่น่าเชื่อ ว่าทำได้ด้วย
ทำได้ครับ
อ๋อเราระบุวันตรงนี้ก็จะบอกได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ว่าเพราะว่าข้าวจะสามารถดำรงการงอกได้ประมาณ 3 เดือนหลังจากสี
3 เดือน เออควรทำข้าวกล้องงอกภายใน3เดือนนับจากวันที่บรรจุเช่นวันนี้บรรจุ14/6/2555ก็นับไป
หลังจากวัน ที่บรรจุ 3 เดือนยัง
ใช่
3 เดือนยัง
งอกอยู่มากกว่า 90%
ไม่น่าเชื่อนะคะทีนี้เรื่องตลาดล่ะ ใช่ไหมต้องบอกได้ว่า ทำแบบนี้เนี่ยขั้นตอนก็เยอะกระบวนการก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาอาจจะไม่ใช่เป็นราคาที่แหมถูกมาก
ครับ
คงเป็นไปได้ยาก
ค่ะ
ในตอนนี้คุณฝนหาตลาดยังไงสำหรับตัวข้าวกล้องนะ
คือเริ่มแรกเลยเนี่ยค่ะเราก็จะใช้เพื่อน
ค่ะ
แล้วก็บอกต่อกันไปโชคดีว่ายุคตอนนี้มันมี
อืม
Facebook ก็มีการบอกต่อนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
ตอนนี้เราก็ได้คุยกับบ้านไร่กาแฟ
ค่ะ
เขาก็ดีค่ะก็ช่วยสนับสนุนเป็นช่องทางการจำหน่ายให้เราอีกช่องทางหนึ่งแล้วเราก็จะเน้นว่าอย่างใครที่สนใจจะรับไปจำหน่าย
อืม ค่ะ จำหน่ายต่อ
ก็โทรมาได้ก็คือหรือว่าแค่ทานแล้วชอบอยากแบ่งปัน
อืม อืมอืม
เราจะเน้นแบบนี้เพราะว่าต้องการจะกระจายความสุขตั้งแต่ชาวนาที่เรารับซื้อข้าวจนกระทั่งผู้บริโภค
ค่ะ
เนี่ยค่ะก็
ได้รับไปทาน
ใช่
แม้แต่ว่ามันมีโอกาสของช่องทางการตลาดอยู่เพราะว่ากระแสเรื่องของสุขภาพมันก็ยัง
ใช่
มาแล้วก็คงอยู่ด้วย
มา ใช่
เราเชื่ออย่างหนึ่งครับว่า ความสุขที่ใกล้ตัวที่สุดคือการมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ อืม
นะครับแล้วสุขภาพที่ดีเนี่ยเริ่มต้นได้ดีสุดเริ่มต้นที่อาหาร
ที่คุณทานนั่นแหละ 3 มื้อนี่แหละ
อาหารที่คุณกินทานทุกวันเนี่ยแหละครับ
อืม
เริ่มด้วยอาหารดีๆเริ่มด้วยข้าวดีๆเนี่ย
ค่ะ อืม
นะครับมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
อืม
นะครับแล้วออกกำลังกายเสริมบ้างอะไรบ้างก็จะช่วยทำให้
ช่วย
ครบ process
สุขภาพดีขึ้นอานะคะตอนนี้เราหาซื้อได้ที่ไหนคุณฝน
ดีเอง นะครับ
อย่างแรกเลยถ้าใกล้บ้านอะนะคะลองดูร้านบ้านไร่กาแฟทุกสาขาจะมีจำหน่ายค่ะแล้วก็จะมีตามร้าน
ค่ะ อา ค่ะ
retail ต่างๆที่ก็คือเขาจะให้ความกรุณาร่วมกันแบ่งปันความสุขกับเราอะนะคะคือสนใจแล้วก็รับไปขาย
อืม ค่ะ อืม
ลองเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้ค่ะจะมีหลายๆที่ทั่วประเทศอะนะคะแล้วก็ตามต่างจังหวัดทางภูเก็ตทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ อา
ลองดู
ลองดูตอนนี้เราทำธุรกิจนี้มานานแค่ไหนแล้วตอน
ใช่ เราเริ่มทำนาเนี่ย3ปีค่ะแต่ข้าวเราเพิ่งจะขายจริงๆจังๆเนี่ยพฤศจิกาปีที่แล้ว
3 ปี ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
นับว่าก็ได้ว่าเพิ่งเริ่มต้น
เพิ่งเริ่มต้นค่ะ
แต่ เป็นการเพิ่งเริ่มต้นที่ดูแววตาทั้งสองท่านมีความสุขมากเลย
เรามีความสุขมาก
เราเริ่มด้วยความสุขครับบริษัทนี้ขับเคลื่อนด้วยความสุข
ใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม เออ
<laughs> มีความ
มี
นะครับ
สุข
ความสุขวันนี้ค้นพบความสุขแล้วกำลังส่งต่อความสุขให้กับ
ค่ะ
กระจายให้คนอื่น
ผู้บริโภคต่อไปนะคะวันนี้นะหาซื้อได้ตามที่บอกนะคะเดี๋ยว
ใช่ ใช่ ค่ะ
Facebook ว่าอะไรเดี๋ยวขึ้นไว้นะคะคน
ได้
ได้ครับ
ที่สนใจจะได้ หาไปทานบ้างแล้วเห็นว่ามีคู่มือด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
มีใน Facebook มีข้อมูลทุกอย่างรองไว้เรียบร้อยละ
อ๋อ สามารถบอกวิธีการทำได้ด้วยตรงนี้นะคะอ่ะส่งต่อความสุขส่งต่อสุขภาพค่ะต้องขอบคุณสองท่านค่ะคุณการและคุณนิสารัตน์ที่มา
ใช่ ครับผม
พูดคุยกับเราในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงหน้า Book Club ค่ะจะเป็นหนังสือเล่มอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามชมค่ะ